การกู้ยืมนะครับนอกระบบผิดกฎหมายหรือไม่นะครับมีคำตอบครับวันนี้ครับ คุณโดนแน่นอนนะครับกฎหมายข้อนี้คุณไม่รอดนะฉะนั้นผมจะบอกว่าทั้งผู้ให้กู้และผู้กู้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยประสงค์ที่จะยินดีรับเงินจากลูกหนี้ผ่อนปรนให้ไหมถ้ายินดีแล้วก็บันทึกข้อตกลงกันไปเคสเหล่านี้นะครับผมก็ให้ความรู้กับประชาชนเพื่อเข้าถึงประชาชนตลอดระยะเวลาหลายๆปีแจ้งความคุณได้แล้วก็อาจจะไปเลยเถิดตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินทรัพย์สินของคุณได้ ก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็อยู่ใกล้กับท่านนายกตู่นะท่านประยุทธ์ด้วยก็รู้สึกภาคภูมิใจได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ไกล่เกลี่ยนะฮะทำหน้าที่ปฏิบัติงานในด้านของการให้ความรู้แก่ประชาชน
ข้อควรทราบเนื้อหาการ์ตูนบางส่วนนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ทางกฎหมายเบื้องต้นในรูปแบบที่สนุกและเข้าใจง่ายเท่านั้น ตัวละครและสถานการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติเพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำทางกฎหมายโดยตรง หากคุณมีข้อพิพาทเกิดขึ้นจริง ควรปรึกษาทนายความหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาทางออกที่เหมาะสม และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไก่เขี่ยไก่เกลี่ย
ไก่เคียไก่เกียสวัสดีครับพบกับอาจารย์ป๊อบพระศรีวลียี่สิบสี่ชั่วโมงครับวันนี้พบกันใน อี พี สาม ครับอาจารย์ป๊อบพระศรีวลียี่สิบสี่ชั่วโมงหรือนายธรรมนัสบวรมหาบุญบารมีวันนี้มาในฐานะพิธีกรผู้ดำเนินรายการและเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยในส่วนของภาคประชาชนนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสามเจ็ดทับสองสามศูนย์ แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความประทับใจด้วยตนเองเลยนะครับว่า เราสามารถตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภายใต้การกำกับดูแลของ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐผู้ดูแลเรื่องกฎหมายพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนก่อนที่จะมีคดีในชั้นศาล และก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องของคดีก่อนชั้นศาลนี้ ถ้าหากผู้ร้องหรือคู่กรณีผู้ถูกร้องเนี่ยมีการตกลงนะครับยุติข้อพิพาท ข้อพิพาทเหล่านั้นก็จะสิ้นสุดทันทีโดยการบันทึกข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็ไม่ต้องมาขึ้นสอบสวนใหม่ และมีผลในด้านของกฎหมายเมื่ออธิบดีนะครับรับรอง ในข้อกฎหมายข้อตกลงบันทึกนั้นฉะนั้นครับเพื่อนๆครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากที่เราและท่านได้มีกฎหมายทางเลือกเพื่อประชาชนนะฮะจึงร่วมนะครับกับทางทนายวิทยาจงวรกุลแล้วก็ทนายเดือนภูสันนิษาทับทิมทองซึ่งได้ on air ไปเมื่อ อี พี ที่หนึ่งนะครับท่านทั้งสองก็แนะนำ บอกว่า ตั้งศูนย์ไก่เกลี่ยไหมศูนย์ไก่เกลี่ยเนี่ยมีประโยชน์กับประชาชนมากเลย ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ทางโลก ผมเองก็ตัดสินใจไม่นานครับประมาณเจ็ดวันก็เลยตัดสินใจ เมื่อสามปีที่แล้วตั้งศูนย์ไก่เกลี่ยครับ ในขณะนั้นผมเองยังไม่ได้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับก็มีความรู้สึกว่าเออเราตั้งเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยเพื่อประชาชนประชาชนจะได้ประโยชน์กับสิ่งที่เราทำแต่เมื่อตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยครับ มันมีเหตุการณ์มากมายครับที่รู้สึกเกิดความประทับใจนะครับอ่าก็เลยมีการร่วมอบรมนะครับสัมมนาร่วม ลงทะเบียนอบรมผ่านหลักสูตรเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม ในขณะนั้นก็ได้เดินสายนะครับต้องบอกว่าเดินสายไปร่วมกิจกรรมจิตอาสา ร่วมไกล่เกลี่ยร่วมเปิดศูนย์นะครับสมัยนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทิน แล้วก็มีที่ปรึกษา รัฐมนตรีท่านด็อกเตอร์โคสิทธิ์สุวินิจจิตนะฮะ ได้เป็นที่ปรึกษา แล้วก็มีท่าน อธิบดีนะครับเรืองศักดิ์สุวารี นะครับเป็นอธิบดีกรม คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม ผมก็เดินสายกับท่านครับ เดินสายเพื่อไปช่วยงานด้านไก่เกลี่ยนะฮะเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเปิดศูนย์แรกๆผมเองก็ยังไม่ได้เปิดศูนย์นะครับก็เหมือนกับทุกที่นะครับต้องมีการบันทึกรายงานมีระเบียบนะฮะในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการจนกระทั่งได้รับเป็นศูนย์ไก่เกลี่ยนะครับก็จะมีผู้ที่เดือดร้อนนะครับมาภาคประชาชน ฉะนั้นกฎหมายพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันจะมีทั้งหมด หก หมวด เจ็ดสิบสอง มาตราครับ แต่ละหมวดก็จะมีเฉพาะแล้วก็มีข้อกฎหมายให้เราปฏิบัติตาม แต่ถ้าเป็นหมวดสี่นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาญาอาญาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายการระบุโทษนะคือกฎหมายที่มีโทษอาญาที่ต้องจำคุกนะฮะแล้วก็มีความเสี่ยงจึงต้องมีการขึ้นโรงพักแล้วก็ใบบันทึกข้อตกลงในชั้นศาลหมวดสี่นะฮะฉะนั้นตอนนี้ผมจะเท้าความเรื่อยมาก่อนว่าประสบการณ์ประทับใจมากมายที่ได้จากการเป็นประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยขณะนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับอำนาจของประธานศูนย์คือดูแลศูนย์คือการดู ผู้เข้ามาในศูนย์ไกล่เกลี่ยรับคำร้องแล้วก็ แจ้งต่อผู้ถูกร้องคู่กรณีเนี่ยมาบันทึกข้อตกลงนะครับก็จะแต่ละเคสแต่ละรายการก็จะต่างกันแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะออกนอกพื้นที่นะครับเพื่อไปหาประสบการณ์นะการเปิดศูนย์การให้คำแนะนำและโดยเฉพาะครับการมีการจัดมหกรรม การจัดมหกรรมก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับในสมัยนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับจันทร์โอชาเป็นรัฐมนตรีนะนายกรัฐมนตรี ท่านก็มาเปิดงานนะครับมหกรรม ไก่เกลี่ยครัวเรือนนะครับผมก็ได้ไปร่วมงานได้ไปทำสกู๊ปข่าวด้วยนะครับก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็อยู่ใกล้กับท่านนายกตู่นะ ท่านประยุทธ์ด้วยก็รู้สึกภาคภูมิใจได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ไกล่เกลี่ยนะฮะทำหน้าที่ปฏิบัติงานในด้านของการให้ความรู้แก่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นคดีบัตรเครดิตนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่าคดีในครัวเรือนนะฮะคดีหนี้สินกู้ยืมนะครับ หมากัดกันหน้าบ้านนะครับกัดคนอย่างนี้กันนะฮะหรือว่ารดน้ำต้นไม้นะครับเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยอย่างนี้ก็ดีคดีไก่เกลี่ยในครัวเรือนนะครับแล้วก็คดีเรื่องของสัญญาเงินกู้สัญญาไม่ชอบด้วยกฎหมายสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ได้มีความรู้ทักษะในเรื่องข้อกฎหมาย แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมีความประทับใจหลายเรื่อง แต่มีข้อประทับใจอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คือ คดีเรื่องของการ จำนองที่ดินนะฮะ ทีนี้ไอ้กรณีประสบการณ์ที่จำนองที่ดินเนี่ยคุณยายทราบข่าวจากทางโซเชียลโลกออนไลน์นะครับแล้วก็เดินทางมาที่ผม ผมเองก็ดูเรื่องข้อกฎหมายดูเรื่องของคำร้องว่ามีมูลหรือไม่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปฟังความอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีพยานหลักฐานคุณยายท่านนี้อายุประมาณแปดสิบกว่า นะครับมากับหลานของท่าน บอกว่าอยากจะมาศูนย์ไกล่เกลี่ยที่นี่นะครับเพราะว่าได้เห็นข่าวใน โซเชียลนะครับผมก็ ตอนนั้นก็มีท่านทนายช้างยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ของประธานศูนย์ของแขวงบางอ้อเขตบางพลัดกรุงเทพนะครับก็ร่วม กิจกรรมในเรื่องของข้อกฎหมายเพื่อประชาชน นะครับพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยนี่แหละครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเผอิญครับในส่วนของรูปคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฟ้องร้องเกิดขึ้นไปแล้ว นะฮะเกิดขึ้นในชั้นศาลแล้ว นะครับแต่เผอิญ นำเรื่องเหล่านี้มาร้องต่อผม นะเพื่อที่จะขอคำแนะนำส่วนตัวนะครับผมบอกได้เลยว่าพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย จะต้องเป็นคดีก่อนฟ้องเท่านั้น จึงจะมีอำนาจในเรื่องของการไกล่เกลี่ย นะฮะ ได้และเป็นผลสำเร็จ แต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่นำเรียนให้ทราบครับผมนั้นมีฐานะเป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ด้วย แล้วก็ประธานมูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญ ซึ่งเห็นความไม่ชอบธรรมด้วยกฎหมายนะครับในเรื่องของเอกสาร การจำนองที่ดินจึงได้ ทำการแนะนำแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปให้กับพี่ๆสื่อมวลชน ทุกสถานีนะครับ ทางออนไลน์ก็ดีทางสถานีต่างๆก็ดีส่งข่าวไปเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรม ผลที่สุดท้ายสุดปัจจุบันก็ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ นะฮะแล้วก็มีเคสหนึ่งเป็นเคสแรกเลยนะครับที่ได้มีการนั่งไก่เขี่ยนะฮะนั่งไก่เขี่ย อยู่ในส่วนของประธานศูนย์นะครับครั้งแรกท่านดอกเตอร์โคสิตสุนิจิตเนี่ยมาเป็นประธาน แล้วผู้ร้องนี่ไม่ใช่ใครนะครับศิลปินนักร้องชื่อดังนะฮะขออนุญาตนะครับกล่าวนามท่านนะครับท่านส้มอมรานะครับท่านเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็มาร้องศูนย์ แล้วก็มีรายละเอียดเข้ามา แล้วก็มีคู่กรณีมานั่งนะครับตกลงกัน มีการยินยอมกันมีการออกใบรับรองกัน อันนั้นคือเหตุการณ์ที่ประทับใจที่สำคัญนะครับไม่ได้ปิดบังใบหน้าด้วยเพราะว่าขอทั้งสองท่านให้เป็นวิทยาทาน ทำไมเหรือครับผมถามคำถาม พี่ส้มอมราว่าพี่มีความคิดเห็นอย่างไรกับภาคประชาชนอย่างเนี้ย พี่ว่านะ ถ้าสมมุติเนี่ย เรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยอย่างเนี้ยแล้วถ้าเราไม่บอกให้ใครรู้เนี่ยไม่มีใครเห็นเนี่ย เขาจะไกล่เกลี่ยยังไง ใครจะเชื่อถือเขา นะฮะแล้วเขาอยู่ดีก็จะมาได้หรือ ไม่ได้ครับมันต้องมีสื่อ มีประชาสัมพันธ์แล้วแรกๆผมโดนโจมตีนะครับผมโดนโจมตีว่าไปเอาข้อมูล ส่วนตัวเขามาเปิดเผยผมจะบอกว่า ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ถ้าหากเกิดกรณีผิดพลาด เจตนาผมคือต้องการเป็นวิทยาทานแล้วผมก็มีการบันทึกข้อตกลง เผยแพร่เป็นวิทยาทานนะครับ นะในฐานะสื่อมวลชนนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปเอาผู้ร้องผู้ถูกร้องมาเปิดเผยทำให้เขาอับอายกันผมต้องได้รับการยินยอมก่อน นะฮะผมถึงทำเพื่อเป็นตัวอย่างเคสให้ทุกคน ที่โดนผลกระทบ จากการมีคดีความ การเกิดข้อพิพาทกันขึ้นและเพื่อที่จะได้หาทางออกยุติ ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่ผมทำปฏิบัติมาตลอดเวลา อย่างที่บอกครับว่า ประโยชน์ของพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นมีประโยชน์อย่างมากเลยที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึงนะครับวันนี้ท่านใดรับชมอยู่นะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะหนึ่งมหากุศลบุญบารมีได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทางช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok เพียงกดเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่ารายการไก่เขี่ยไก่เกลี่ยนะครับก็จะเห็น เพจแล้วก็ติดตามรายการแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับสนับสนุน เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะมาพบกับเบรกที่สอง เบรกที่สองนี่จะเป็นสาระ น่ารู้กฎหมายนะครับก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนี่เลยครับนี่ บิงแบ็กนะครับน้ำยาทำความสะอาดเครื่องหนังคุณภาพนะครับแล้วก็ถนอมแล้วก็นี่ครับสายมูพลาดไม่ได้นะครับเป็นแผ่นยันที่ผมเคยได้ร่วมในการจัดสร้างนะครับมีพิธีใหญ่สิบสองวาระเรียกว่าแผ่นยันมหาเศรษฐีมงคลจักรวาลวัดหนองกายอำเภอแม่แตงนะฮะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปทำบุญได้แผ่นยันนะครับ ไปถามหาได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี บริษัท ทิเบิลเอสเพรสนะครับบริษัทชั้นนำเพื่อบุคลิกภาพเพื่อสร้างแบรนด์อันลือลั่นนะฮะเรื่องลือแล้วก็หมาล่าหวังอยู่ที่หน้าปากซอยอ่อนนุชนะครับเป็นอาหารสมุนไพรด็อกเฟน อาหารสุนัขนะครับคุณภาพแล้วก็ ป๊อปแอค ดอท คอม บริษัทเชียร์ไลน์ บริษัทสิวลีแลนด์ พร็อพเพอร์ตี้และอีกสักครู่ครับพบกับช่วงที่สองครับ กฎหมายน่ารู้หรือว่าสาระน่ารู้กฎหมายครับครับผมครับ ไก่ เคียไก่เคีย
บริษัทบัญชีออนไลน์ ประเทศไทย จำกัด โปรแกรมบัญชีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสอบถาม ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า สองสามหกสี่ ประหยัดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ศิวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ แหล่งศูนย์รวมซื้อขายที่ดินทำเลทอง บ้านเดี่ยว คอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท ทั่วประเทศ นึกถึงศิวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ ติดต่อสอบถาม ศูนย์หกสาม แปดเจ็ดเก้า หกเก้าหกห้า
ไก่เคียไก่เกียครับกลับมาช่วงเบรกที่สองนี้นะครับสาระน่ารู้กฎหมายนะครับ ก็มีผู้ชมทางบ้านนะครับส่งเข้ามาแล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมาคือเกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมนะครับนอกระบบผิดกฎหมายหรือไม่นะครับมีคำตอบครับวันนี้ครับ ฟังไว้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ชอบกู้ยืมนอกระบบนะครับแล้วก็เกิดดอกเบี้ยสูงเขาเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดฉะนั้นตามข้อกฎหมายพระราชบัญญัติการเรียกอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขากำหนดไว้เลยนะครับว่าปีหนึ่งเนี่ยต้องไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี นะฮะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีจากเงินต้นถือเป็นการผิดกฎหมายนะครับแล้วก็โทษเนี่ยมีโทษจำคุกสองปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ ฉะนั้นครับวันนี้นะครับท่านได้รับคำตอบแล้วว่าการกู้เงินนอกระบบเนี่ย มีความผิดนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยสูงแล้วหลายๆท่านเนี่ยก็ ส่งไม่ไหวนะครับผมเคยเห็นบ่อยนะครับที่เราจะรู้จักกันว่าบัวลอยนะครับบัวลอยในภาษาศัพท์เนี่ยเขาเรียกว่าอัตราร้อยละสองต่อวันนะฮะ รายวันร้อยละยี่ต่อวันร้อยยี่สิบห้าต่อวันอันนี้ดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยร้อยละสามเป็นต้นนะครับถือว่าเกินนะครับเพราะว่าเกินปีนะฮะฉะนั้นเหล่านี้นะครับผิดกฎหมายนะครับ ฉะนั้นผมเคยได้รับเรื่องร้องเรียนครับเข้ามาร้องที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพสถานที่แห่งนี้แหละครับที่ได้มาทำเรื่องร้องเรียนผมก็ตรวจนะครับตรวจสำนวนเขาเรียกว่าตรวจหลักฐานว่ามีการกู้ยืมเงินบุคคลธรรมดาท่านนี้จริงหรือไม่มีการส่งผ่อนจริงไหมเพราะว่าถ้าเล่าอย่างเดียวเนี่ยไม่มีหลักฐานเนี่ยเราจะไปเชิญหรือว่าเรียกในส่วนของผู้ที่ถูกร้องคู่กรณีเนี่ยมาตกลงไม่ได้เลยฉะนั้นเมื่อผมได้ตรวจเอกสารแล้วมีการส่งดอกเบี้ยที่เกินอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดนะครับและรวมถึงพยานหลักฐานผมก็รับเรื่องร้องทุกข์ไปนะครับเขาเรียกว่าเขียนคำร้องเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ตอนแรกเจ้าหนี้ไม่มาเจ้าหนี้บอกว่าฉันจะมาทำไมฉันไม่อยากไกล่เกลี่ยนะครับผมก็บอกได้เลยครับว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกร้องหรือคู่กรณีที่จะไม่มาเพราะว่าเราไม่มาไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ผมไม่ใช่พนักงานร้อยเวรเจ้าพนักงานตำรวจนะครับผมเป็นเพียงผู้ไกล่เกลี่ย เป็นประธานศูนย์ไกล่เกลี่ย แล้วก็รับเรื่องในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะฮะฉะนั้นพูดถึงข้อกฎหมายเนี่ย ผิดแน่นอนนะครับมูลค่าที่กู้ยืมกันเนี่ยสมมุติว่าแสนหนึ่ง ร้อยละยี่สิบ ต่อเดือนนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ล่ะครับ นั่นนะครับท่วมไปเลยครับ ฉะนั้นผิดกฎหมายแน่นอนข้อนี้ก็เลยทำหนังสือ หรือโทรศัพท์แจ้งต่อคู่กรณีว่าวันนี้ นางสาวก มา ร้องต่อศูนย์ไกล่เกลี่ยแห่งนี้เพื่อที่จะขอผ่อนผันแล้วก็ประนีประนอมยอมความกันได้ไหมนะครับก็เราก็แจ้งความประสงค์ชี้แจงให้ฟังว่านายนี้นางนั้นนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย โดยเราเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับจะไม่สามารถเอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งได้เราต้องให้น้ำหนักทั้งคู่เท่ากันนะเพราะเราไม่ใช่ผู้ตัดสินเราเป็นผู้บันทึกข้อตกลงนะพูดง่ายๆว่าข้อกฎหมายเป็นหลักฐานแต่การบันทึกยอมความเนี่ยเป็นข้อกำหนดถ้าเรื่องเหล่านี้ไปขึ้นสู่ชั้น โรงพักมีการบันทึกประจำวันมีการร้องทุกข์กล่าวโทษมีความผิดนะมันก็จะมีผลเสีย ฉะนั้นวันนี้ผมบอกได้เลยว่าลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับประโยชน์ของ ศูนย์ไก่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนเนี่ยเมื่อรู้กฎหมายกฎหมายเหล่านั้นก็ช่วยประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถูกกระทำอยู่ถามว่า ผู้กู้เนี่ยหรือว่าผู้ร้องเนี่ยมาร้องเนี่ย ทำถูกหรือไม่เพื่อลดอัตราดอกเบี้ย เขาเป็นบุคคลธรรมดาครับ เขาไม่ได้เป็นพนักงานบริษัท เขาทำงานอาชีพอิสระ เขาจะเอารายได้ที่ไหนล่ะครับมาเลี้ยงดูครอบครัว ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เขาสามารถที่จะนำมาซึ่งรายได้เขาก็ต้องไปกู้บุคคลที่ให้กู้ได้ ร้อยละยี่ร้อยละสองมันก็เลยเป็นวัฏจักรที่จะต้องก่อเกิดปัญหาเพราะร้อยละยี่ร้อยละสองเนี่ยเขาเรียกว่าขูดรีดเอาขูดรีดกับเนื้อปูอ่ะเนื้อปูมันไม่มีเลือดอ่ะขูดรีดกับเลือดปูอ่ะมันจะมีไหมอ่ะมันไม่มีถ้ามันไม่มีฉะนั้นเราก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาฟังมาพูดคุยกันแล้วเราก็ยุติข้อพิพาทก็พูดถึงพระราชบัญญัติกฎหมายเนี่ยแหละอัตราดอกเบี้ยเกินกำหนดเนี่ยร้อยละสิบห้าต่อปีมีโทษนะ จำคุกสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับฉะนั้นเราก็พูดเหตุผลให้ทั้งสองฝ่ายฟังทางผู้ร้องมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านเป็นหนี้จริงนะท่านยินดีที่จะชดใช้ไหมท่านเป็นเจ้าหนี้เจ้าหนี้เนี่ยประสงค์ที่จะยินดีรับเงินจากลูกหนี้ผ่อนปรนให้ไหมถ้ายินดีแล้วก็บันทึกข้อตกลงกันไปเคสเหล่านี้นะครับผมก็ให้ความรู้กับประชาชนเพื่อเข้าถึงประชาชนตลอดระยะเวลาหลายๆปีเพราะเวลาเราไปกิจกรรมบุญ นะฮะเราก็จะไปถวายพระศรีวลีแล้วก็ไปตั้งซุ้มนะครับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม บางครั้งก็จะมี พี่ๆไก่เกลี่ย ท่านเช่นทนายช้างยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะร่วมเดินทางกับเราไปด้วยเราก็ ให้ข้อมูลข้อกฎหมายมีหลายเหตุหลายปัจจัยครับที่เกิดความประทับใจแต่วันนี้ ท่านได้รับคำตอบแล้วนะ การกู้ยืมเงินนอกระบบ เกินอัตรากฎหมายที่กำหนดไว้ไม่เกินร้อยละสิบห้าถ้าเกินเมื่อไหร่ ถือเป็นการกู้ยืมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็คือมันเกินอ่ะมันเกินยังไงก็ผิดนะฮะพอผิดเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่มาปล่อยกู้เนี่ยระวังนะ ผู้กู้ไปเนี่ยถ้าคุณไม่ยอมเขาเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยเขาสามารถที่จะแจ้งความคุณได้แล้วก็อาจจะไปเลยเถิดตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินทรัพย์สินของคุณได้ ซึ่งเขาไม่ได้มีอำนาจไปตรวจสอบหรอกเขาไปร้องทุกข์นะฮะว่าเขากู้ยืมเงินคุณเนี่ยเกินกฎหมายกำหนดให้ทางเจ้าพนักงานร้อยเวรเนี่ยร้องกล่าวโทษเอาผิดได้เขาก็จะไปตั้งพนักงานสอบสวน นะฮะ สืบสำนวนที่มาที่ไปของเงินมาว่าคุณมีเงินอะไรค่าใช้จ่ายตรงไหนยิ่ง บุคคลที่ปล่อยกู้นะฮะจำไว้เลยนะครับปล่อยกู้ผิดกฎหมายนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยถ้าผู้ร้องเนี่ยนะครับผู้ที่กู้ไปเนี่ยเขาไม่ยินยอมคุณจะไปขูดเลือดกับปูเขาเนี่ย คุณโดนแน่นอนนะครับกฎหมายข้อนี้คุณไม่รอดนะฉะนั้นผมจะบอกว่าทั้งผู้ให้กู้และผู้กู้เนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมเข้าใจว่าผู้กู้ก็มีความเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้เงินอาจารย์ถ้าจะกู้เงินแล้วใครจะให้ก็ไม่มีใครให้หนูก็อดอีกนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังส่วนผู้ให้กู้ก็รู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมายแม้กระทั่งคุณเนี่ยปล่อยกู้ร้อยละสิบคุณบอกว่าปีนึงไม่ถึงหรอกอ่าร้อยละสิบสองต่อปีร้อยละสิบห้าต่อปี แต่คุณทำเป็นประจำบ่อยๆ คุณเหมือนคุณมีเงินเยอะคุณอยากทำผิดกฎหมายคุณ ใช้ใช้เขาเรียกอะไรเบี่ยงเบนซิกแซกนะ ไปทำเรื่องของการผ่อนทองคุณก็ผิดอีกนะเพราะคุณไม่มีอำนาจในการค้าทอง นะหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ ดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ไม่ใช่สถาบันปล่อยกู้ยืมคุณก็มีความผิดอยู่ดี นะฮะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำไว้เลยครับว่า กู้ยืมเงินนอกระบบผิดกฎหมายหรือไม่นะครับก็ถ้าไม่เกินอัตราร้อยละสิบห้าก็ไม่ผิดแต่ถ้าคุณทำเป็นอาชีพอย่าทำเพราะสุดท้ายท้ายสุดคุณก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะครับวันนี้ อี พี สาม นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการไก่เขี่ยไก่เกลี่ยซึ่งเป็นรายการให้ความรู้กับประชาชนตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ อย่าลืมครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งมหากุศล YouTube Facebook TikTok คุณสามารถเข้าไปพิมพ์ได้เลยรายการไก่เขี่ยไก่เกลี่ยนะครับหรือว่าเกิดเรื่องราวร้องทุกข์อะไรคุณก็ส่งข้อมูลมาหากเราได้อ่านข้อความท่านก็อาจจะนำมาเผยแผ่แล้วก็ตีแผ่ให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ป๊อปแอค ดอท คอม สิวลีแลนด์ Property นะครับ Bing Back นะครับน้ำยาทำความสะอาดนะครับเครื่องหนังแล้วก็ถนอมแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาไปรวยเอาไปรวยนะครับแผ่นยันมหาเศรษฐีมงคลจักรวาลวัดหนองกายหรืออยากจะมี เขาเรียกอะไรนะครับมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นชื่อเสียงเป็นหน้าต่างของธุรกิจท่านพบกับ Triple S Spread นะฮะแล้วก็อิ่มอร่อยกับหมาล่าหวังอ่อนนุช ครับแล้วก็พบกันใหม่กับ อี พี สี่ นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพบกันครับสวัสดีครับไก่เคีย ไก่เคีย